อันนี้เรามาดูนะ ผมหนาๆแล้วเส้นใหญ่มากเราก็มาสับความหนาก่อน
เอาใช่ หนึ่ง
สี่สาวสี่สไตล์
เออสอง
อันนั้นทรงเซอร์ๆดีนะ มันน่าดัดคลาสสิกจริงๆเลย
เสือทุ่น
ดัดคลาสสิกอะดัดแกนนอนอะตั้งฟูๆอะ เท่นะ ที่จริงอยากจะเห็นว่าอีตอนที่อันนี้สับความหนานะคะ
ไอเตยไม่ใช่สัตว์
นี่ผมฟูๆเดี๋ยวเรามาซอยกันแล้วรู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะอันนี้เราก็มาหนีบกันก่อนนะ
โอ้โหอยู่ดี
น้องผมค่อนข้างจะดีบ เดี๋ยวจะให้มายืด หนีบกันค่อยๆเนี่ยเวลานั้นขยับขยับขยับเงี้ยเนี่ย ไม่ใช่รูดเงี้ยขาดหมดกรอบหมดมันร้อนไงแล้วมันก็มาคูดเหมือนว่ามันกรอบไปเลยอ่ะเนี่ยเราต้องค่อยๆขยับมือขยับมือเงี้ยแล้วก็ให้มันงุ้ม ผมหยิบยากเพราะไม่ค่อยได้ อันนี้ก็เสร็จเลยนะคะ
เอ้าแล้วลูกเขานั่ง
ไม่เป็นไร <laughs> นั่งด้านไหนรู้อ๋อ <laughs> ขำขาย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ดูข้างหลังนะคะ สไลด์ปลายนิดๆแต่ไม่เอาเยอะ สวยปะ สวยปะ
มันส่งสมัยก่อน
ดูให้เพื่อนเนี่ยสวย
เออจริง
เนี่ยมองค้างๆมันส่งไอเนี้ย วิเด็กเด็ก นักศึกษาสมัยก่อนอะสไลด์สไลด์ลงสั้น น่ารักดีกุ๊บกิ๊บ
ก็เรียกทรงมอสทรงมอสทรงมอส โอเค
เปลี่ยนสั่งดีกว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะสามสาวสามสไตล์
เฮ้ยไอเตยเดี๋ยวมาส่งกูก่อนดิ
อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ารักเหลือเปลี่ยนเลยดูเป็นแบบเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยเมื่อกี้แบบถูกใจป่ะบอกที่ถูกใจป่ะ
ไอเตยเดี๋ยวมาส่งกูก่อน
ถูกใจค่ะ
ไอเตย
ความหนามากมาย ดูผมน้องนะ ค่อนข้างจะเป็นเส้น ไม่ค่อยมีน้ำหนักนะเส้นใหญ่ <laughs> ฟูหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันตัดไป เราเอาความหนาออกนิดนึง หนาทุกคนเลย
แม่เลี้ยงเด็กเลย
แม่เลี้ยงดีนะวิตามินดีผมดกทุกคน เพื่อจับ แล้วใครตัดผมมาให้น่ารักแท้
เสียง
ใจกล้าไม่เป็นไรคนใจกล้า อันนี้เราก็จะมาตัดความหนาหน่อยแล้วก็ตัด
เตยก็จะลง
ดูกันไกลเราหยิบผิดป่ะ เราไม่ต้องเอาเยอะปลายๆเพราะผมน้องก็ฟู
แกล้งมัน
จ้ากูคือพอไอ้เนี่ยทำได้แบบนี้พวกมันแบบตรงดีไปเลย
แกล้งหมัดวะ เราสวย
สาวใหญ่
เราสวยแก
ผมก็มีน้ำหนักนะ ทั้งหมดผมเขาสวยกับเพื่อนนั่นแหละ
ไม่
ผมก็มีน้ำหนักคิ้ว
เดินไอ้
นี่เราก็สับ
ยัง
ให้คิ้วหน่อย เอาอะไรเอ่ย
เอาอย่าง
ยางอยู่นั่นเดี๋ยวกัน หนามากลองสับก่อน สับแล้วเราก็หนีบแล้วก็เซ็ตหน่อย เดี๋ยวได้ยืดมาช่วงไหนอะ
หนูเลยทำไมน้าหนูเปลี่ยนไปตอนนั้นหนูแบบนี้เพราะน้าหนูอ้วนขึ้น
ดังนั้นผอมเกินเนี่ย
ใช่
หมัดน่ารักกุ๊บกิ๊บ
กรุบกริบ
ถ้าหน้าคุณพ่อกว่านี้
ก็น่าใหญ่อยู่นะ
เนี่ยอยู่ในนั้นดูดิ นี่เดี๋ยวเราหนีบแล้วก็จะมาเซ็ตกัน
ช่องกระจกอันนั้นนี่
หนีบแบบเอาให้อยู่ดูว่าจะอยู่กี่วัน หนีบให้เด้งเวลาหนีบหนีบอย่างป้านาเนี่ยค่อยๆขยับนะ
เอ้ย
เดี๋ยวเราก็จะมาซอยกัน
มันหล่อ
น้องจะเล็มปลายนิดเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมฟูๆ
หน้า
ทำให้ดูแลง่ายๆหน่อย
เด็กอนุบาล
สวยสวยกันน่าดู
เตยว่ารอยพี่ออกก็ได้
รอไปเลยไม่ต้องไปนี่แล้วรีบกลับแล้วจะเสร็จแล้ว โถไหนๆก็ไหนๆแหละ ให้เพื่อนสวยได้3-4 สาว
ยิ้มทุกไหน
อันนี้ของน้องเสร็จแล้วนะ น้องจะเอาปลายตรง ปลายตรงเราก็ไล่เลยเอาแอบตรงแต่มนๆหน่อยนะเราไม่เอาจนไอ้นี่เกิน พอเราสับความหนาแล้วก็พลิ้วแล้ว มันก็จะไม่ดีดละ ตัดมากก็ไม่ได้ละผมหนูอะ จะโดด เพราะผมเราอยากโศก เนี่ยโอเคนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้องผม ค่อนข้างหนาแล้วก็เป็นผมฟู หยิก มีน้ำหนักเราก็มาจับความหนา แล้วก็ซอยปลายนิดนึง ซอยแบบยกมือให้เหมือนบ๊อบจะไม่เหมือนบ๊อบ ให้ดูผิวกว่า โอเคป่ะ นะลุกมา
มันจะไม่บานใช่ไหมมันโดนบาน
ไม่ป่ะ เพราะว่า เดี๋ยว ตัดแค่นี้ดีดมาแค่นี้ นี่ตัดนิดเดียว ถ้าตัดแค่นี้ดีดมานี่แหละเพราะว่าผมหนูอยากโศกไง อันนี้กำลังสวย เพราะเมื่อกี้มันก็ ยาวกว่านิดๆออกไปนิดนึง ให้เนี่ย โอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ข้างหน้าม้าแนวอย่างนี้ไง
ข้างหน้าหมาปกติหนูเอามามันติดกัน
มันหนูไปอะไรวะ หนูไปไอ้นี่มันใช่ไหม
ตอนถักเปียมันแยก
เอาถอดเปียแหวกมาแล้วก็ต้องเอาออก มันจะไม่ค่อยมาค่ะ ที่จริงไอ้ข้างหน้าเนี่ยเราหนีบแล้วเราก็ไม่ต้องไอ้นี่หรอกไม่ต้องถากเปียไปหมดไม่ได้ปล่อยก็ได้ก็สวยดีออก เดี๋ยวใช้หวีดึงเนี่ย ตัดเองเหรอ
จ้ะ
ตัดเองเหรอ
จ้ะแต่ตอนนั้นผมมันเปียกมันก็เลยเป็น
กล้านะเราอะ <laughs> กล้ามากโอเคนี่อันใดก็นั่นแหละก็เยอะละ อันนี้ก็ติดแล้วเนี่ย ก็มันก็เหมือนสไลด์เพราะเราสับความหนาเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย นี่สวยแล้วไปไอ้นี่ไป